สำหรับคนที่สอบถามเข้ามานะครับผมว่าสีที่ผมแบ่งขายนี่เป็นสีที่ผมใช้ทั้งหมดทุกเฉดเลยหรือเปล่าก็คือใช่นะครับผมทุกเฉดที่ผมใช้แบ่งขายให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขนาด สิบซีซีครับผมหรือว่าจะซื้อขวดใหญ่ก็สอบถามเข้ามาใน inbox เพจหรือ Facebook ส่วนตัวของผมได้เลยครับผมหมดปัญหาสำหรับคนที่ทุนน้อยที่อยากจะลองเฉดสีหลายๆเฉดสีแต่ว่างบไม่ถึงสามารถทักมาสั่งซื้อสีที่ผมแบ่งขายขนาด สิบซีซีได้นะครับผมจะได้เอาไปลองดูกันครับว่าสักออกมาจะเหมือนที่ผมสักหรือเปล่าหรือว่าจะมีความเข้าใจกับสีชุดนี้หรือเปล่าหรือเอาไปทดลองดูว่าสีบางสีจะเข้มไปหรืออ่อนไปและเอาไว้เปรียบเทียบเพื่อไปสั่งซื้อกับร้านซัพพลายใหญ่ๆต่อไปได้ครับผมเพื่อหาสีที่ถนัดที่เหมาะกับเราเหมาะกับอุปกรณ์ที่เราใช้และน้ำหนักมือของเราครับจากที่เคยซื้อสี หนึ่งพัน บาทได้สีไม่ถึงสี่ขวดแต่คุณจะได้ลองใช้สีหกเฉดในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเพื่อเอาไปพัฒนาฝีมือตัวเองกันครับผมได้มีโอกาสใช้สีที่ไม่เคยใช้สำหรับใครที่งบน้อยมากๆจะลองซื้อไปแค่ หนึ่งถึงสอง เฉดก็ได้ครับผมผมแบ่งให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ว่าจะกี่ขวดผมก็แบ่งขายให้ครับผมหรือสำหรับใครที่พอจะมีงบหน่อยจะลองซื้อเฉดที่ผมใช้ทั้งหมดเลยเพื่อไปทดลองกับตัวเองก็ได้ครับผมโดยไม่ต้องไปซื้อสีขวดใหญ่ในราคาสามร้อยห้าสิบถึงเกือบสี่ร้อยบาทในบางยี่ห้อถ้าคิดเป็นมูลค่าต่ำๆสิบขวดก็ต้องใช้งบอย่างน้อย สามพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าคุณซื้อสีที่ผมแบ่งขายในงบ สามพันห้าร้อย บาทคุณจะมีสีให้เลือกใช้มากกว่า ยี่สิบ เฉดเพื่อไปทดลองแล้วพัฒนาฝีมือตัวเองกันครับผมโอกาสมาถึงแล้วสำหรับคนที่สนใจก็ทักมาที่เพจ Jojoe Perfect หรือ Facebook ส่วนตัวของผม sarawut sodsee รวมไปถึงเฟซของแฟนผมหลินปิงได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับจะได้หาคำตอบให้ตัวเองได้ครับผมว่าจริงๆแล้วเราทำได้เปิดโอกาสให้ตัวเองดีกว่าเก็บตังค์ซื้อสีไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่ได้สีครบตามที่ตัวเองต้องการสักทีคุณจะได้รู้ว่าถ้ามีเฉดสีครบๆไล่ระดับหลายๆเฉดจะทำงานง่ายมากกว่าการผสมสีเองและการผสมสีเองหลายๆครั้งก็ไม่แม่นยำถ้ามีโอกาสได้ใช้สีซ้ำในงานเดิมรอบต่อไปเราอาจผสมไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วก็ได้ครับผมหรือใครที่เป็นช่างสักมืออาชีพอยู่แล้วอยากจะรู้เฉดสีของผมทักมาสอบถามได้เลยครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปเฉดสีไปให้ไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้ครับลองเอาเฉดสีที่ผมใช้ไปลองทำงานกันดูครับผมบางเฉดที่ผมใช้แล้วคุณไม่เคยใช้มันอาจจะช่วยให้คุณทำงานง่ายขึ้นยังไงก็ลองทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมยังไงคนที่สนใจรีบทักมานะครับผมอาจจะไม่ได้ทำตลอดบางช่วงที่ไม่ว่างก็อาจจะไม่มีเวลาแบ่งมาทำตรงนี้แต่ถ้าเกิดใครทักมาช่วงที่มีของพอดีก็ยินดีด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ